น้ำบาดาล และการอุดกลบบ่อน้ำบาดาลที่เลิกใช้แล้ว มีช่างเจาะน้ำบาดาล
นะครับ ตัวน้ำบาดาลเมื่อมีภัยแล้งเมื่อไหร่น้ำบาดาลก็จะถูกใช้เยอะนะ ตัวของการประกอบกิจการของท่านก็จะนะ
ราชสีมา ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว
ที่จะได้รับผล นะครับในการในที่ เมื่อมี ข้อกำหนดตามกฎหมายนะ ขยาย นะฮะทำให้ ตัวทรัพยากรก็ถูกใช้มากขึ้นไปเรื่อยๆ
ที่ถูกต้องตามระเบียบของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เพื่อการจัดการดำเนินการฝึกอบรม 6 วัน ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะต้องสอบผ่าน
ขออวยพรให้ทุกท่านได้รับประโยชน์นะได้รับความรู้จากการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ และก็ท่านที่เดินทางมาจากจังหวัดไกลๆนะครับ ก็ขอให้เดินทางนะฮะกลับหลังจากการฝึกอบรมครั้งนี้นะฮะ เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทั่วหน้านะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับและในโอกาส
ฝึกอบรมนะเราก็จะให้นะพวก ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยได้รับทราบว่า สิ่งที่จะต้องทำตามมาตรฐาน เพื่อป้องกันนะฮะ ไอ้ตัวการปนเปื้อนที่เกี่ยวข้องกับการเจาะบ่อน้ำบาดาล ในเรื่องของการที่จะนำน้ำขึ้นมาใช้ นะฮะให้อยู่ในสมดุล นะครับ ในเรื่องของ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ประชาชนนะฮะก็คือผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะ เขาจะ ได้รับ ผลก็คือบ่อน้ำบาดาลเนี่ยจะได้ บ่อน้ำบาดาลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความห่วงใยของทางรัฐบาล นะครับที่ออกพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพ.ศ. 2520 เนี่ยนะครับ มาเป็นตัวกำหนด มาเป็นตัวนะมาตรฐาน ให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ กระทำแล้วก็ ยึดถือเป็น